4-5 ซองอะครับผมก็เลยไม่แนะนำ EM ดีกว่าใช้อย่างเงี้ยแล้วเราจะเก็บหัวเชื้อไว้ใช้อย่าใช้หมดแล้วเราก็หมักต่อไป เมื่อกี้เติมกี่ขวดแล้วครับ
7ครับ
รวมเป็น7 ลิตรแล้วใช่ไหมหรือ7 ขวด
น่าจะ10 ลิตรครึ่ง
อ๋อโอเค
แล้วอย่างโมหลาก็ขวด
ใส่อีกครับโมลาดเราไม่ใช้แล้วครับโมลาดเราหลังๆมามีงานวิจัยพบว่า มันมีเชื้อมีอะไรหลายอย่างแม้กระทั่งพวกเคมีผสมอยู่ก็ในเมื่อไหนๆเราจะทำกสิกรรมธรรมชาติเราตัดไปเถอะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าบางทีเราซื้อโมราดหรือว่ากากน้ำตาลน่ะผสมรวมกันแล้วราคาปิ่มๆน้ำตาลน่ะก็ใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้20 บาทเองเนาะ โอเค ใส่อีกครับใส่อีกครับเอาน้ำที่เหลือมาใส่เลยก็ได้ครับผม
น้ำตาลขอทราบว่าใช้น้ำตาลอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่ง
ขอเคมน้ำท่วม เพื่อนๆเห็นไหมว่าเราไม่ได้หั่นใช่ป่ะ
ได้ทุกชนิดค่ะ
ใช่พอไม่ได้หั่นละเอียดปุ๊บเนี่ยเราก็อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรผมจะดูไปเรื่อยๆถ้ามันยังเดินไม่ดีเดี๋ยวผมเอาน้ำตาลมาใส่เพิ่มอย่าไปติดกับตัวเลขมากเอาเป็นว่า
ต้องให้ท่วม
ต้องท่วมครับถ้าไม่ท่วมจะมีปัญหาอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ท่วมงี้เดี๋ยวผมเอาหินอิฐบล็อกมาวาง อันนี้เราต้องประยุกต์มันนิดนึงไม่ใช่ไม่จะไปยึดกับ guideline เมื่อกี้เกินไปจนแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยถ้าไม่ท่วมมันช้า
อาทิตย์ที่เราทำย่านางมันไม่ท่วมเหมือนกัน
ต้องท่วมครับไม่ท่วมนี่มันช้าแล้วมันก็ไม่นี่เห็นไหมน้ำตาลมันยังโอเคอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะใส่น้ำตาลเพิ่มเนี่ยสมมุติถ้ามีนะสักครึ่งกิโลก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาเก็บงานก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเป็นผมใส่น้ำเพิ่มเนี่ยผมจะอัดน้ำตาลอีกแต่สูตรเราคือ3 1 10โอเคนะครับ
แต่ถ้ามันไม่ท่วมใส่น้ำแล้วก็เพิ่มน้ำตาลไป
ใช่ใช่แต่ถ้าบางอย่างเราหั่นละเอียดอย่างเงี้ยครับเราใช้แค่น้ำแค่5 ลิตรนะ3 1แล้วก็5 ลิตรเนี่ยแล้วทิ้งไว้3วันโอ้โหฟองฟอดเลยเติมอีก5 ลิตรคราวนี้เราจะได้สมุนไพรรสจืดที่เยอะเลยเห็นภาพไหมแล้วเดินเร็วโอ้โหฟองสีขาวๆนี่แหละคือสวรรค์เราเลยล่ะการหมักดองทุกชนิดถ้าเกิดฟองสีขาวๆเนี่ยโอ้โหยิ้ม เวลาผมทำมันจะถักทอเป็นแบบใยแมงมุมเต็มอย่างเงี้ย
ทำย่านางมันลอยเหมือนกัน
สวยมาก ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยคือเสร็จแล้วที่เหลือก็เอาฝาขอโทษนะครับผมจำลองว่าเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะเติมน้ำตาลเพิ่มทีหลังนิดนึง ไว้ตรงนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บ
คือน้ำนี่ต้องท่วมนะคะ
ควรท่วมครับถ้าไม่ท่วมก็ต้องเอาอิฐสักก้อนมาทับลงไปคุณเหมียวให้อย่างเงี้ย ไม่งั้นแล้วมันลอยแล้วส่วนข้างบนมันทำปฏิกิริยาอากาศไม่มีน้ำตาลใช่ไหมมันจะกลายเป็นสีดำเราก็จะ
อ่าอ่า ค่ะ
กำลังใจไม่ดี
ใช่
ฝาที่อยู่ตรงนั้น
พยายาม
ว่าอุ้ย
พยายามให้พืช
ฝาใช่
ไหม
ทั้งหลายที่เราใช้เนี่ย
ใช่
ท่วมให้น้ำปิดไปเลยนะคะ
อันนี้ ทำตามประสบการณ์ผมเคยเจอนะผมก็เผลอไม่ท่วมตรงนี้มันดำ
อืมค่ะ
ก็ต้องมากรอบทิ้งแล้วก็กดลงไปใหม่จุลินทรีย์สีดำมันจุลินทรีย์ที่เชื่อกันว่าเป็นจุลินทรีย์ร้ายจุลินทรีย์ไม่ดีเนี่ยเราเอาออกไปแล้วไอ้ที่อยู่ในน้ำนั้นมันจุลินทรีย์ดีจำนวนมาก แม้จะมีอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวมันจัดการกันเองหมดโดยการทำให้ท่วมฉะนั้นแต่ที่มันเยอะๆดำๆก็เอาไปทิ้งก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรนะครับแต่แล้วเราก็ปิดฝาไว้ ในอาทิตย์นึงก็มาดูรอบ2รอบแล้วมาคนให้เขาหน่อยอย่างเงี้ย
เราจะทราบได้ยังไงคะว่ามันใช้ได้แล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกว่าประการแรกเลยนับที่90วันก่อนก็ได้นะครับจริงๆแล้วถ้ามีหัวเชื้อนะ30วันก็แบ่งมาใช้บางส่วนได้แล้วจริงๆถามว่าหมักไว้6เดือน7เดือนได้ไหมได้ปีหนึ่งก็ได้แต่ 2-3 ปีบางทีมันก็ไม่ดีเพราะ 2-3 ปีมันควรเอามากระตุ้น หมายถึงว่าเอานั้นมาเป็น 20% แล้วหมักใหม่ หมักอันใหม่แล้วมันจะทำเป็นหัวเชื้อเพราะว่าจุลินทรีย์พอหมดอาหารปุ๊บมันเข้าคลายหรือว่าเขาเรียกว่าจำศีล คือบางคนจะนึกว่าตายมันไม่ตายครับจุลินทรีย์มันต้องถูกกระทำด้วยความร้อนเท่าไหร่อะไรถึงจะตายเหมือนบางอย่างอ่ะไม่ต้องสัตว์บางชนิดอ่ะ สังเกตไหมว่าถึงเวลาเนี่ยเขา เอาง่ายๆเราคนโบราณจะบอกว่าปลาเนี่ยเทวดาเขาให้มาถ้ามีน้ำ จากเดิมน้ำแห้งๆพอมีหนองน้ำปุ๊บปลามันมีเต็มไปหมดมันมาได้ไงความเป็นจริงแล้ววิทยาศาสตร์เขาสรุปอย่างนี้ครับมันมีไข่ปลาที่อยู่ได้เป็นพันปี ที่มันเข้าคลายจำศีลแล้วก็ซุกอยู่ใต้ดินที่อากาศที่เหมาะสมกับการเข้าจำศีลของเขาอะพอมีความชื้นความน้ำอย่างเหมาะสมเขาก็เกิดขึ้นเองได้แต่เราอะไม่รู้มาไงก็เลยโบราณก็เลยบอกเทวดาเห็นภาพไหมครับ น่ารักไหมเทวดาจริงๆบางเราก็เอาวิทยาการสมัยใหม่พวกนี้มาคุยกันอะไรกันแล้วก็ปรับให้เป็นความจริงอย่างเงี้ยครับฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันครับสูตรมีไว้เพื่อให้ทำตามแต่ว่าการ adapt หน้างานปรับตามความเหมาะสม
ค่ะ เราใส่ผักเพิ่มเรื่อยๆแล้วเพิ่มน้ำตาลเพิ่มตามสัดส่วนได้ไหมอะคะ
ไม่ควรครับเพราะว่ามันจะไม่มีจุดสิ้นสุดครับ
ค่ะ
เราควรทำแล้วเสร็จรอบเดียว 2-3 วันมาทำทีไม่เป็นไรหรอกเราก็นับเพิ่มเข้าไปให้นับจากวันสุดท้ายที่จบงานอย่างเงี้ยแต่ว่าเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ว่ามาเติมเรื่อย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะอย่างเงี้ยมีพื้นที่อากาศเยอะใช่ไหมแต่ว่าบางคนใส่เต็มเลยอันนี้ผิดพลาดเลยมันจะหมักตัวยากและช้ามากๆฉะนั้น
ๆควรใส่ประมาณ
3ในพูดง่ายๆแบ่งเป็น4ส่วนใช้แค่3 ให้เป็นอากาศสักหนึ่ง
ค่ะ เหลือพื้นที่ไว้บ้าง
ใช่ครับ75อย่าใช้เกิน 75% ของถังแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปคำนวณอะไรให้ยุ่งยากใช้สูตรเนี่ยแล้วเราจะใช้ถังอะไรก็ได้นะถังพลาสติกถังอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเรารักโลกมากๆก็ใช้โอ่งนะตอนนี้ที่สวน เราจะแยกว่าโหลแก้วสำหรับกินถ้าเป็นถังพลาสติกเนี้ยสำหรับการเกษตรใช้อะไรพวกนี้น้ำหมักแต่ต่อไปหลังจากที่สะสมโอ่งได้ครบไม่ว่าจะเราหรือพืชเราจะใช้โอ่งอันเดียวกันหมด
ค่ะ
ผมกำลังเตรียมใช้โอ่งสะสมโอ่ง
อันนี้เราหมัก90วัน
ประมาณ90วันแต่
ค่ะแล้วค่ะหลังจาก ค่ะ
ผมจะเช็คอยู่ทุกอาทิตย์เนาะถ้าสมมติว่าเดือนครึ่ง2เดือนมาเริ่มใช้ได้มีกลิ่นเปรี้ยวจัดเราก็จะเริ่มเอามาผสมน้ำเจือจางอัตราส่วน50เท่า200เท่าแล้วแต่พืชอ่ะมาเริ่มมาใช้กันละถ้ารดดินเนี่ย50เท่าก็พอแต่ถ้าเป็นพืชอ่อนๆครับคุณเหมียวเช่นปลูกผักชีคะน้าเงี้ยอาจจะ1ต่อ200ถึง1ต่อ500แล้วแต่ว่าพืชเล็กพืชใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
การเปิดฝา
ประมาณเนี้ย
หนึ่งต่อสอง
เช็คนี่ต้องคนใหม่อะไรไหมคะ
เราเปิดแล้วเราก็จะเอ๋เขาหน่อยคนให้เขาหน่อยใช้มือนี่แหละ
แล้วพอเราหมักเสร็จแล้วเนี่ยมันอายุเก็บรักษานี่มันนานได้อยู่นานแค่ไหนอะคะ
เป็นปี
อืมเป็นปี
เป็นปีคือจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าปีหนึ่งก็ใช้ได้ที่สวนเนี่ยจริงๆแล้วหลายปีผมก็เอามาใช้แต่ใช้เป็นหัวเชื้อบางคนบอกว่ามันตายไปหมดแล้วผมบอกว่าถ้ามันตายแล้วทำไมผมหมักรอบใหม่มันเร็วกว่าเดิม
อื
ตอบผมให้ได้
ม
คือบางเรื่องอ่ะเราอย่าไปแค่ เขาเรียกใช้ปัญญาที่ฟังมาอย่างเดียวอะฟังจากหูอะเราต้องใช้จากที่เราสังเกตครับเหมือนที่ผมบอกว่าไอ้ที่เข้าไข่เงียบสงบแล้วเอาไปฉีดมันไม่ work เพราะมันยังไม่ตื่นนึกออกว่า เขาไปจับตรงนั้นไปแล้วก็ไปบอกว่ามันใช้ไม่ได้เสียไปแล้วแต่ความเป็นจริงปุ๊บผมเอาไปเป็นหัวเชื้อ 20% พอมันไปเจออาหารใหม่เจอน้ำตาลใหม่เจอเพื่อนใหม่มันก็นะมีทั้งลูกหลานอะไรเงี้ยมันก็ โตเต็มที่เลยแล้วการหมักรอบใหม่เร็วกว่าเดิมอีก คราวนี้เอาไปฉีดได้เพราะว่ามันมีกำลังวังชาแล้วเห็นภาพไหมครับฉะนั้นเขาถึงบอกว่าจุลินทรีย์ไม่มีวันตายโอเค
ถ้าเราใส่หัวเชื้อลงไปเราต้องใส่หัวเชื้อมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ผมใช้ 20% ไม่เกิน 10% ก็ได้ 50% ก็ได้อันนี้ 0% <laughs> โอเคป่ะจุลินทรีย์มันมีอยู่ในใบนี้แล้ว
หัวเชื้อ เพิ่มได้ไม่เกิน 20%
ใช่ไหมมันลงมากินน้ำตาลมันมีอยู่ในน้ำแล้ว จุลินทรีย์มีอยู่ทั้งน้ำแล้วก็ใบ ต่างๆที่เราใส่เมื่อกี้เราใส่อะไรบ้างครับเบญจรงค์หรืออ่อมแซบแล้วก็อะไร ตำลึง
ตำลึง
เนี่ยสมุนไพรรสจืดเนี่ยเสร็จแล้วที่เหลือรอใช้อย่างเดียวเดี๋ยวเราก็จะไว้ในร่มแถวๆเนี้ยที่มันร่มๆหน่อย
ลง
ครับ
เมื่อไหร่เขาจะเปรี้ยวครับประมาณ
ก็ต้องมาตามอยากรู้ผมแนะนำทุกอาทิตย์เรามาเจอกันที่นี่แล้วก็มาติดตามด้วยกัน
นะแล้วเราสามารถเปิดปิดเคยดูได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดไปเถอะอยากจะเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นก็เปิดผมอะพูดจริงๆนะโหลที่ผมหมักมะขามป้อมที่บ้านมะนาวโหผลไม้ป่าเนี่ยผมเปิดบ่อยตามใจผมอะผมอยากดมอยากคุยกับเขาก็อุ้มไปแทบทุกเช้าอะทุกเช้าที่อยู่สวนป่าเนี่ยผมจะอุ้มไปอาบแดด อาบแดด2 ชั่วโมงแล้วก็เอากลับ2 ชั่วโมงโดยประมาณพอแดดมันเริ่มร้อนเอากลับแล้วรู้เลยว่าตอนไปตากนะปุ๊บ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 ขึ้นอย่างเงี้ยขยายตัวรู้เลย
อืม
คือรู้ชัดเจนเลยไอ้ตัวที่เก็บอยู่ในห้องมืดๆหรือว่าคึมๆหน่อยเนี่ยสู้พวกนี้ไม่ได้เลยอัตราแม้กระทั่งกัมพูชาก็เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นพวกจุลินทรีย์พวกตระกูลแบคทีเรียเหมือนกันครับ
แต่ก็ให้อยู่ในที่ร่ม
ควรอยู่ในที่ร่มครับเพราะว่าบางชนิด
แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปอยู่ในมืดอะไรขนาดนั้นแต่ก็ให้อยู่ในที่ร่มแล้วปิดฝา
ใช่ ควรอยู่ในที่ร่มปิดฝา
ค่ะ
ที่ปิดฝาเพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้มันไม่ได้ต้องการแสงมันไม่เหมือนบางกลุ่มแต่กลุ่มที่เราทำสมุนไพรรสจืดต้องการที่แบบนี้
อืม
จริงๆปิดไว้อะคุณเหมียว ไม่ได้ต้องการความมืดอะไรหรอกหลักๆแล้วอะต้องการไม่ให้หนอนลง
อืม
ไม่ให้เป็นหนอนแมลงลงมาปุ๊บไข่ก็เป็นหนอนเราก็จะยี้จะเททิ้งจริงๆแล้วถ้าเจออย่างนั้นนะสมมติเผลอพลั้งพลาด ไม่ต้องทำอะไรปิดฝาแบบนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพวกหนอนพวกนั้นเนี่ยมันจะโดนตัดวงจรเองมันจะกลายไปเป็นแมลงต่างๆไม่ได้พอเป็นแมลงไม่ได้ปุ๊บเนี่ยหนอนมันก็สิ้นสภาพแล้วกลายเป็นว่าน้ำหมักนั้นมีโปรตีนแต่อย่าเผลอไปกินก็แล้วกันโอเคอ่ะเสร็จละ
ค่ะ อ่าใช้ผลไม้ได้ไหมคะ
มันเป็นน้ำหมักผลไม้มันคนละเรื่องกับสมุนไพรรสจืดละ
อืม
ต้องไม่มีรสอะคำว่ารสจืดอะครับ
อืม
รสจืดอะเอาเด็ดใบนั้นมาชิม
ผลไม้ส่วนมากมันจะมีเหมือนมีความหวานอยู่เราต้องการรสจืดเพราะฉะนั้นขอแบบจืด
ใช่ อันนั้นไว้คุยกันอีกทีหนึ่งมันจะเป็นตระกูลอื่นละแต่วันนี้
ค่ะ มันจะเป็น อีกสูตรหนึ่ง
เราทางเกษตรกรรมธรรมชาติเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเอาง่ายๆว่าไปสลาย ฟางข้าวยังใช้ได้เลยเนี่ย นะครับเราเอาไปสลายอะไรสลายเคมีไปสลายไนเตรตได้ไนเตรตหรือว่ามันไม่ค่อยอยากพูดคำนี้เลยแต่ว่ามันเป็นความจริงคือประเทศเราอ่ะมันใช้พวก
ใช่ ข้าว
ปุ๋ย NPK มาเต็มแผ่นดินมันก็มีไนเตรตกลายเป็นไนไตรค้างแล้วก็ส่งพิษต่อร่างกายไอ้สมุนไพรรสจืดเนี่ยฟางข้าวที่ห่มดินเนี่ยมันสลายพวกนี้ได้หมดโอเคนะครับแต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอย่างเงี้ยผมจะเล่าให้ฟังมันเบอรี่ที่สวนดกเพราะอะไรเพราะว่าอันเนี้ยไปผสมน้ำ สักประมาณอย่างสมมติว่าตักมาลิตรหนึ่งผสมน้ำ20 ลิตรเลยผมใช้อัตราส่วนแบบเข้มๆเลยแล้วก็ราดรอบพื้น แล้วก็เอามาผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดแต่น้ำเนี่ยจะใช้1 ต่อ 200 1 ต่อ 500แล้วแต่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ถ้าต้นใหญ่ก็1 ต่อ 200ก็พอแล้วฉีดผมฉีดวันเว้นวันนะครับ วันเว้นวันมันถึงดกเสมอกันลูกมันมะลิอ่ะเวลาเราลูกนี้เล็กลูกนี้ใหญ่ลูกนี้สุกไม่สุกเวลาเก็บกว่า